สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างแมนซิตี้นะครับปะทะกับนิวคาสเซิลนะครับเตะกันคืนนี้เวลาเที่ยงคืนตรงนะครับผมแมนซิตี้นะครับตัวเจ็บมีรายเดียวก็คือกุนอาเกโรนะครับส่วนคนอื่นๆนะครับจะกลับมา ใช้งานของเควินเดอบรอยน์นะครับแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับ2มิดฟิลด์ฟอร์มแรงมาเป็นตัวจริงนะครับส่วนแนวรุกยังคงเดิมครับราฮีมสเตอร์ลิงครับแล้วก็กาเบรียลเซซูสครับที่จะได้ลงต่อไปนะครับมาดูนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลไม่มีปัญหาเลยสักตำแหน่งนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับได้เห็นชุดใหญ่แน่นอนแล้วครับโดยเฉพาะโจเอลินตันนะครับที่จะได้กลับมาเป็นกองหน้าแทนที่ของแอนดี้แคโรนะครับส่วนอื่นๆนะครับยังคงใช้ตัวรุกริมเส้นอย่างมัชชิแมงป่วนเกมเช่นเคยนะครับ แม้จะแพ้เกมเยือนไป 3 นัดติดนะครับแต่เกมเหย้าของซิตี้นั้นต้องบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับ3เกมหลังสุดนะครับชนะรวด 100% นะครับ ยิงเฉลี่ยเกมละ 4 เม็ดแล้วครับและไม่เสียประตูเลยแม้ลูกเดียวนะครับดังนั้นนะครับนิวคาสเซิลนะครับที่ลอยตัวสบายบือไปแล้วนะครับคงไม่น่ามีความมุ่งมั่งมากพอนะครับ ที่จะมายันเกมรุกของเรือใบสีฟ้าได้นะครับ บอกได้เลยครับเรือใบใสไม่ยั้งแน่ครับเรทราคาแบบนี้นะครับต่อไว้ยาวๆนะครับซิตี้สาวไส้แตกนะครับเอาละครับฟันธงครับอยู่แมนซิตี้ขยี้แหลกครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย MM88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง